สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ วันนี้ถ่ายให้ดูก่อนจัดส่งนะครับ ที่จริงว่าจะจัดส่งตั้งแต่เช้าครับ แต่ไม่ทัน มี เข้ามาอุบัติเหตุสักหน่อยอ่าวันนี้ ก่อนจัดส่งนะครับ ถ่ายให้ดู มีดเล่มใหญ่นี้ไม่เอาด้ามนะครับ จะเอาแบบแบบรูปแบบนี้เลยอ่าจะเจาะรูให้แล้วก็จะส่ง ส่งหมุดส่งอะไรไปให้ด้วยอ่า งานมีดของเรานะครับ ไปที่หลากหลายรูปแบบหลายสไตล์ครับ แล้วก็โอ้โห เหล็กตลปนะครับ สองเล่มนี้ตลป จะจัดส่งในวันพุธนะครับท่าน ก็จะถึงประมาณวันพฤหัสครับสองเล่มเนี่ย เหล็กตลป หลากหลายนะครับ มีทั้งแหนบ เอส ยู พี เก้า ใบผาน แหนบ เอส ยู พี เก้า ครับตัวนี้ เดี๋ยวงานสั่งครับ เอส ยู พี เก้า เหมือนกัน พร้อมจัดส่งเลยนะครับ เล่มนี้ไปพร้อมฝักนะครับ ส่วนแลมโบ้เนี่ยก็จะไปพร้อมฝัก พี วี ซี ฝักฝัก พี วี ซี เราคิดที่ คิดที่เริ่มต้นที่สองร้อยนะครับ เพิ่มตัวรัดเข็มขัดหนึ่งร้อย สามร้อยครับ จะเป็นงาน อัดขึ้นรูปด้วยความร้อนนะครับ พี วี ซี เราอ่า มีดทุกเล่มเปิดคมไว้เรียบร้อยนะครับ ไปถึงก็ใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องไปรับไปฝนให้มันยุ่งยาก เพราะคมเราจะจัดให้อยู่แล้วระวังบาดเท่านั้นแหละครับ เวลา เวลาที่เราจะ จะใช้งานหรือว่าเปิดออกดู <coughs> ขอบคุณมากนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชมกันตลป มีดซิ่งทุกรูปแบบ จัดส่งให้พรุ่งนี้เช้านะครับ ไม่เกินบ่ายสองโมงแจ้งหมายเลขพัสดุให้ทราบครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ